ก็วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม XAMPP นะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกก็ดาวน์โหลดโปรแกรม XAMPP นะครับ จากอินเทอร์เน็ต ก็ ค้นหาจาก Google ดูนะครับ เว็บที่แนะนำก็เว็บ Apache Friend นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาก็ จะมีโปรแกรม XAMPP นะครับสำหรับ Linux สำหรับ Windows แล้วก็สำหรับ Mac แต่วันนี้จะมาสอนที่การติดตั้งสำหรับ Windows ก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ กดดาวน์โหลด เวอร์ชันซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่อเข้ามา ที่หน้าดาวน์โหลดแล้วก็จะ เห็น list รายชื่อสำหรับ การดาวน์โหลดนะก็จะมีแบบตัวติดตั้งหรือเป็นแบบ ไฟล์ zip ซึ่งซึ่งแตกมาก็ใช้งานได้เลยแต่ จะแนะนำให้ ดาวน์โหลดตัวที่เป็นตัวติดตั้ง ก็คลิกดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลด เมื่อ ดาวน์โหลดมาเสร็จก็จะ มีไอคอนที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาก็เป็นตัวโปรแกรมก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็จะเป็น XAMPP Win สามสอง หนึ่งจุดแปดจุดสอง ก็ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไป หลังจากนั้นกด yes แล้วกด next แล้วก็ เลือกโปรแกรมที่ต้องการจะติดตั้งแต่แนะนำก็เลือกทั้งหมด สำหรับจุดนี้จะเป็นเกี่ยวกับ path ที่เราต้องการจะนำไปไว้ในนี้จากตัวอย่างนี้จะอยู่ที่ Drive C แล้วก็ XAMPP แต่จะเขียนว่า หลังจากนั้นกด next แล้วกด next อีกทีหนึ่ง ระหว่างนี้ก็ รอติดตั้ง จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่อง ระหว่างนี้เดี๋ยวรอติดตั้งโปรแกรม XAMPP กัน เมื่อติดตั้งเสร็จก็กด ยืนยันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ เข้าที่โปรแกรม XAMPP Control Panel ก็กด Start Apache กับ MySQL หลังจากนั้นลองเข้า localhost ดูว่าเข้าได้หรือเปล่า หลังจากนั้นคลิกที่ ด้านซ้ายมือด้านล่างจะมีเขียนว่า PHP MyAdmin หรือเราจะเข้าผ่าน ยู อาร์ แอล โดยตรงเลยก็ได้ก็พิมพ์ localhost slash php myadmin ก็หลังจากนั้นก็ สร้าง database ไว้ไว้รอเพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรม PhpBB ก็คลิกที่ database แล้วก็ ตั้งชื่อ PhpBB หลังจากนั้นกดสร้าง ลองสังเกตที่ซ้ายมือจะ มี table ที่ชื่อว่า PhpBB ป่ะ หลังจากนั้นก็ กลับไปเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่ แล้วก็ แตกไฟล์แล้วก็นำข้อมูลข้างในไปไว้ใน XAMPP หลังจากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์ htdocs หลังจากนั้นก็ นำ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่มาใส่ไว้ใน htdocs